ก็หูสีเราแหละจะเป็นว่าเป็นแม่เพิ่นก็ควรห่วงควรใหญ่นำเจ้า
เออ อย่าสู่ให้ข่อยบาข่อยเว้นข่อยเฮ็ดให้เจ้าให้ก็ได้
บอกแล้วก็ควรบอก
ตอนหนาไปว่าสิ
เนาะแม่นสิว่าให้น้ำกรดสิให้ข่อยบาข่อยเว้นนะข่อยมักสบายดีสวัสดีพี่น้อง
เออ
มื้อนี้ก็สิได้กลับอีกแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ๊ายบายเพิ่นเนี่ยจังสิขี่รถจักรเมื่อว่ามีแผนการว่าสิไปนอนอยู่เซนะมันเมื่อย ว่าสิเมื่อตอนเช้ามื้อนี้ก็ได้ว่าบ่ได้เตรียมเครื่องเตรียมของก็ได้ว่าพุ่นแหละบ๊ายบายถึงเที่ยงกินข้าวเพลแหละบางทีก็สิได้กลับก็เลยสิบอกแม่ใหญ่ว่าสิได้เมื่อเพราะว่าสิเมื่อนอนอยู่เซ และแจ้งมาจังสิขี่รถจักรเมื่อต่อบางทีถ้าบ่เมื่อยก็สิขี่รถใหญ่ถ้า เออถ้าเมื่อยหั้นนะถ้าเมื่อยขี่รถจักรนี่ก็แม่ใหญ่เพิ่นนั่งอยู่นี่เดี๋ยวสิบอก เพราะว่าสิเมื่อแล้วแหละมื้อนี้แม่ใหญ่เอ้ยมื้อนี้สิเมื่อ ตอนเที่ยงเที่ยงกินข้าวแล้วพุ่นน่ะ
แต่ก็เมื่อ
บักพร้าวแฮ่งหลายกว่าบ้านเฮาอีกภูมิบ้านภูมิเมืองมีแต่กกบักพร้าวที่แต่คนขึ้นบ่ได้หลายเป็นหลาย
มีแต่ว่ามันแก่มันหล่นแน่เนาะ
เออแล้วก็บักม่วงนี่แฮ่งหลายหุ่มเฮือนหุ่มซ่านอยู่
โอ้
ถ้ามันถ้ามันอยู่สุกทันสิเอามาให้กินดอกบักม่วงก็ได้
ใช่ผู้หนึงนะ
แต่ว่ามันสุกบ่หั้นแหละแล้วตอนนี้หั้นบักม่วงหั้นไปสิบกว่ากกพู้นอยู่หื้อบ้านหั้น มีคูกแบบบักม่วงไข่ก็มีบักม่วงยัดโบกก็มี
เอาให้
ไอ้สำนึงก่อน <laughs> บาดมันมีจะเอาอีกเน้นบ่มีมันมีส่ำนี้แล้ว <laughs>
สิปากเอออีกสิซื้อยาน้ำบักบันนี่นะ
โอ้เงินกัน ซ้ำขี้เป็ดว่ะ
แล้วกันเนาะ ให้สี่สิบบ่ เอา เอาส่ำนี้ก่อน ก็เลยบ่ทันมี
มันเป็นหลานก็ยังบ่ทอง
ของแรกจะว่าอะไรแต่ห้องเดียวเท่านั้น ก็
ของเดียวก็จนว่าสิบ่เต็ม
มีส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อน ห้องห้องนอนอันเดียวหั้นก็ยัง เบิดดวงเบิดหลายก็ญ้อนสิปูเบิดเรือนแฮ่งสิเบิดหลาย เงินก็ยังบ่ทันได้ออกส่ำดอก แต่ว่าเงินก็ ยังสิให้อีพ่ออีแม่แหน่เพราะว่าข้อยบ่อยู่แล้วก็ให้เพิ่นปาไปซื้อหั้นซื้อนี่กิน ซื้อขนมข้าวต้มเวลาอยากก็ซื้อกิน
เพิ่นแม่ใหญ่ยังหลายดอกเลย
เด้
เงินเราก็ยังพอได้ใช้อยู่ดอกแต่ว่าก็ให้ให้กำลังใจเลาหั้นน่ะพอให้เลาปาไปซื้ออยากกินกะแลมก็ซื้ออยากกินขนมก็ซื้ออยากกินอิหยังก็ซื้อกินโลดนะ
ซื้อติ นี่จะว่าบ่มีแล้วก็งม
ไอ้อีพ่อกับอีแม่บอกเลาหั้นติจักหน่อยบ่บอกเมื่อสุก่อนเลาให้นำคน <laughs> เมื่อสุก่อนบ่ได้บอกเลาลักเมือปะเลา
เราหายอยู่ใช่
เลามาหลีให้อยู่ป่ากล้วยนี่ตอนนี้บ่ทันได้เลาสารภาพกับข้อยแล้วว่า ข้อยเมื่อสุดมื้อหนึ่งนี่แหละแต่พี่น้องตอนสุดมื้อหนึ่งนี่บอกแต่ข้อยแต่ตาโอลีบ่ได้บอกเลาแบบว่าเมื่อด้วยความว่องไวหั้นนะแล้วเลาบ่ฮู้หน้าฮู้หลังอิหยังเลยเลาก็ข้อยเมื่อวิทย์แล้วเลาก็นั่งดีให้อยู่ในป่ากล้วย <laughs> แล้วสุดนี้ก็เลยว่าเมื่อก็สิบอกเพื่อนแล้วก็สิเอาเอากำลังใจให้เพื่อนน่ะบอกเพิ่นคักแน่แล้วแหละ
ใช่คนหนึ่งอ่ะ
แต่ว่าผู้หนึ่งจักไปไสเด้ เดี๋ยวสิไปบอกเพิ่นเพิ่นนั่งอยู่หั้น
บอกเพื่อน
อย่างน้อยเราเมื่อไปมาเราต้องบอกพ่อบอกแม่พี่น้องเอ้ยก็รู้สึกผิดอยู่ดอกเมื่อมื้อหนึ่งก็ได้ มันบ่แม่นว่าเขาบ่ได้บอกข้อยก็บอกคือกันแต่ข้อยบอกกะทันหันนี่ว่าข้อยเตรียมเครื่องเตรียมของแล้วข้อยก็ว่าพ่อเมือก่อนเด้อข้อยก็เมือเลยหั้นน่ะแล้วบ่จักหน้าจักหลังแล้วก็เฮ็ดปะงึงปะงางเอ้ามีอิสังบ่จักเทศจักแล่น
แล้วก็ให้วะ
เออแล้วก็เลยไห้ว่าข้อยหั้นเครียดให้เลาบ่จั่งเมือไวแท้เรือเป็นแนวใดโทรหาก็บ่ติดจักเทื่อพี่น้องเอ้ยแต่เมือหั้นจะว่าข้อยเป็นห่วงเพิ่นข้อยก็ฟ้าวหอบมาอีก
อืมโทรศัพท์เราเสีย
โทรศัพท์เพิ่นเสียหั้นแหละโทรบ่ติดจักเทื่อก็เลยฟ้าวหอบมาคิดว่าเพิ่นเป็นอิสังบ่เพิ่นสิคิดว่าข้อยเครียดให้เลาบ่หรือแนวใดก็บ่จักหั้นน่ะ
เอิ้นมาเอิ้นมา
นี่ก็สิไปบอกเพิ่นก่อนจั่งสิว่าเมื่อบ่บอกแม่แม่แม่มาพี่ตี้มาหาอีพ่อพี่นะเออ
มานี่ก็ได้
มามาพี่ก็ได้เนี่ยสิเอิ้นนำมาก่อนพี่น้องเอ้ยเลาเดี๋ยวนี้เลาตุ้ยพี่ดีงามแท้แต่ก่อนหั้นจ่อยจ่อยแห้งตะแปด
อีหล่านี่มึงติดตามกูอยู่นี่ไอ้ที่นี่มึงติดตามเลยอยู่นี่
โอ้ย ขนาดจะซื้อยานั่นแหละมาให้กิน
อย่ามามันเหรอ เต้มันหากูอยู่นี่
ขนาดโอ้ยของขี้ทีกันเป็นจอมมันจะบอกขอกินได้ให้กิน
มาโลด
เต้หมด
เดี๋ยวพอมา
วันนี้ก็ว่าอยาก
มาติ
อยาก
สิเมื่อแล้วมื้อนี้แต่ว่าตอนเที่ยงๆพุ่นแหละ
<laughs> เมื่อก็เมื่อถึงเที่ยงคันเมื่อเท่าเมื่อแต่หาโมงก็บ่เนาะ
สิเมื่อนอนอยู่เซ
โอ
เมื่อ้นอนแล้วแจ้งมาจั่งสิเมื่อคันว่าอันนี้คันมันอันนี้ก็
จะบ่ไกลเนาะ
เออมันจั่งบ่ไกลมันจั่งบ่เมื่อยหลาย
อ่า
ตามว่าสิบ่ายๆจั่งสิเมื่อแหละมันฮอดเซแล้วก็สิพักผ่อนแล้วก็นอนอยู่หั้นก่อนจักคืนหนึ่ง
เออ
แล้วก็จั่งแจ้งมาดีงามแล้วจั่งสิเมืออีกมันไกลโพดสามร้อยกว่าเกือบสี่ร้อยพู้นเมื่อยหลายก็มีหม้องใดพักก็พักอยู่หม้องหั้นแหละแต่ว่า
เมื่อกินแดงๆไปเนาะ
เออก็เลยสิบอกจั่งสิว่าบ่บอกคือแต่ก่อนสิ
คำ ว่าบอกเอาเนี้ยเขาบ่บอก
สิดีให้แหล้วเนาะ <laughs>
ตอนนี้คันบอกก็ก็ว่าบอกแต่ว่า
แต่ก่อนหั้นมีบ่คนดีให้ฮะ
นี่เด้ <laughs> กูบ่ดีหรอกกูจักกูกูจะว่าในใจกูอยู่หรอก
ข้อยได้ยินข่าวว่าไปนั่งดีให้ในป่ากล้วย
<laughs> แม่นแม่แม่เขาบ่จะบ่บอกเราเว้ย
ไอ้นั่งใกล้ๆดิไป
จนทำ
มาพี่
ได้ยินข่าวว่าเออรุ่นน้องเราบอกว่าโอ้ยเราว่าจะเมื่อจะบ่บอกแล้วแต่ว่าเห็นนาหลีให้ในป่ากล้วย
อ่า
<laughs> เพราะว่าก็บอกอยู่ดอกเขาบอกน้อยเดียวนึงว่าเมื่อก็เด้อเขาก็เมื่อโลด <laughs>
เออปุ๊บปั๊บเลยนะ
บอก บอกบ่จบเจือเพิ่นว่า
เจ้าก็บ่ฮู้แหละ
เออ บอกแบบบอกโดยความบ่จบเจือแบบว่าสิบ่ได้นั่งบอกแบบนี้นะ
ขอโทษก็วุฒิเราแหละจะเป็นพ่อเป็นแม่เพิ่นก็ควรห่วงควรใย
เออ
เรียน
นำเจ้า
อย่าสู่ให้ข่อยบาปข่อยเวรข่อยเฮ็ดให้เจ้าให้
จัก
เออ
ว่ามาแล้วก็ควรบอก
ก็ได้ <laughs>
<laughs> ตอนหนาไปว่าสิ
เนาะแม่นสิว่าให้น้ำกรดสิให้ข่อยบาปข่อยเวรนะข่อยมา
เออ
เป็นบทเรียน
ขอโทษจะได้เพราะว่าข่อยเมื่อที่ว่ามันฝ่าวแห้งเมื่อปุบปับก็เลยบ่ได้บอก
เออเออ
เฮ็ดให้ให้ให้มีน้ำหูน้ำตาน้ำกรดรุ่นว่าจะสิบาปแล้วจะเอาเฮ็ดให้เราให้เนาะ <laughs> เพราะเขาบ่ได้ตั้งใจสิเฮ็ดให้เราให้ดอกเพราะว่าเขาก็เป็นห่วงนั่นแหละเขาจังปบมาโทรหาก็บ่ติด
<laughs>
โทรหาไอเดียงก็บ่ได้โทรหาเพิ่นก็บ่ได้ก็เลย
วันนี้ ติดแล้วก็มีโทรศัพท์แหละ
ก็เลยว่าฝากมาเพราะว่าโทรศัพท์เสียค่ะว่ะ
ซื้อให้ใหม่เนี่ย
เออก็เลยซื้อให้เด้ๆซื้อโทรศัพท์ให้แล้วไอ้จังเฮ็ดให้เรียบร้อยบ่แล้วก็เลยสิบอกว่าเมื่อมื้อนี้ก็มาบอกโดยความจบเจือหั้นแหละ
แม่นแหละ เออเขาจบงามเออ
<laughs> บ่ได้ลักเมื่อหลีเมื่อหรอก
แล้วเมื่อฮอดบนยะ
เมื่อ แต่ว่า
มันก็อืม
วันไรแล้วก็โทร
ก็
อันนั้นกิน
มา
ดีแล้ว
โทรมาบอกให้ฮอดหันฮอด
อยู่ดีกินงามแล้ว ดีงาม
อันนั้น
นี่
อีสัง
ใส่ข้ออันแขนไปเลย
สบายสบาย
ผู้ละอันบ่
เมื่อก็ดีแล้วเว้ย
เงินก็บ่มีดอกเมื่อเท่านี้นี่เงินค่าน้ำมันเบิ่งมาเงินค่าน้ำมันก่อน
<laughs>
เงินนี่เหลือสี่แสนแบ่งกันซะจากกับขวาคนละสองแสนป้าป้าไปสองแสนค่าน้ำมันเมื่อมื้ออื่น
เงินให้โรงเรียนเด้คือนี่สองแสนนะ
อืม เอาไว้ใส่เอาไว้ซื้อซีนต้มอะ
กินต้มน้ำแน่แล้วอันนี้กินยาปากท้องให้เว้ย
ข้อยก็ให้แม่ใหญ่สี่สิบให้ว่าให้เลาซื้อน้ำส้มน้ำหวานกินข้อยก็บ่มีงวดนี้หั้นคันคือมีคืองวดก่อนก็สิให้หลายกว่านี้อยู่คันว่าปูกระเบื้องก็เมื่อเป็นล้านแล้วมื้อนั้นก็พอดีเบิดล่ะก็มีมีเงินเท่านี้แหละ
อันนี้น่ะอยู่ทั้งทาง มันมีแต่ร้านเจ้าบ่ซื้อของกินของอยากมากิน
ขอมกขอบใจจะบ่เจ้าอยู่ดีมีแห้งฮะอีสังไก่ไหลหลายบาทนี่
สาธุหลายๆ
อยู่ดีมีแห้งเออคำพูด
พู้น
รถลากกับรถใหม่สั่งใหม่แต่แนว
ตุ้ยแห้ง
ไปตลอดปลอดภัย
ใหม่ๆ
มีบีบนุ่มแล้วได้
เบิ่งหนังท้อง
แนวใหม่ๆหมดผู้อันผู้แนวแหละ
ไปฮอดบนอันนี้แล้วก็โทรมาบอก
ดีงามแน
เจ้าจิรี่ให้บ่พ่อมันนี้นะหรือบ่รีให้
บ่ให้ดอกมันจบงาม
อ๋อของเมื่อจักเส้นสาย
ก็อีสังเขาจากปุบปับ เขาว่าคันเขาคันเขาลูกบ่แต่เขาบ่ได้ลูกแต่เช้าเขาบ่จักว่าเพิ่นเมื่อแล้วแหละเนี่ยเขาเคยลูกแต่เช้า
เออของเมื่อบ่จักหน้าจักหลังอีสัง
ว่าแล้วสิบอกอยู่เนาะ
แต่เขามันยังบ่เอา
หากแต่ว่าขอยบ่ปากเขาเขาอีสังเขาก็คิดเมียนไว้เสื่องไว้ว่าอีสังก็จางว่าบ่ปากเลยหมายจะพ่อเลยติ
แม่เพิ่นว่า
<laughs> บ่ใจอีสังแล้วแล้วหวยเนาะตามนิสัยไผมันนั่นแหละแล้วก็ไล่เออนิสัยเรานิสัยโต
อันแล้วอันแล้วสิตีข่อยว่าข่อยน้ำแก้วน้ำตา
ดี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 
ว่าจังหน่อยให้ให้ออก
ว่าเอาสิก็มันดีแล้วว่าเนี่ยอ่า
สิให้แล้วว่ะ
เออ
ไม่ใหญ่นะ
โอ้ขอบใจ
เจ้าสิให้อีกแล้วบ่ไม่ใหญ่
ห่วย
อย่าให้ติวะให้จะได้
ขอบใจทั้งดอก
สั่งใครสั่งจักสี่จักไปเสียนเป็นก
แจงมามาถามเขาว่ามันสิเมื่อมันเมื่อแล้วว่ามันบอกไว้น้ำคอยว่าก็ได้
จักเพิ่นเขียนไผมาใส่ จักไผบอกสั่งกับเพื่อน
แล้วก็อันนี้แล้วมันเออมันว่าก็แล้วที่กษัตริย์แล้วอ่ะ
ฉันว่าผัวเพื่อนกับ
ดีแล้วกษัตริย์
อันกับโตก็ว่าตัวอีพ่ออีแม่เพื่อนก็ยังเมื่อก็บ่สั่งผัวก็
เด้อกินข้าวก่อนจะเมื่ออันบ่หรือว่าบ่จะสิบ่กิน
กินข้าวก่อนหั้นแหล้ว
บ่สั่ง
และเออข้าวง่ายฮะ
ข้าวเที่ยงข้าวเพลเนี่ยบางทีก็บ่าย
หรือว่าตอนในระหว่างสองโมงจะออกบ่
อืม
ประมาณนั้นแหล้ว
เออ
พอสิไปหาเมื่อไปฮอดแล้วก็ไปหาห้องเช่านอนแล้วก็มื้ออื่นจั่งสิเมือ
พอดีสองโมงสามโมงสี่โมงสิฮอดบ่เนาะ
สิบ่ฮอดบ่สองสามชั่วโมงมันร้อยปลายกว่าหลักเท่านั้นร้อยซาวบ่หรือร้อยสามสิบนี่เมือเซ
ฮอดแล้วเว้ย เลยสะเท่านั้นไป
อันแรกก็
สองโมงจะออกพอดีสี่โมงฮอดพุ่นเพื่อเตรียมหาบ่อยู่บ่ที่หมู่เจ้า
ตั้งแต่เซมาบ้านเจ้านี่ก็
เขามีวันพักวันเสาร์ก่อนหั่นแหละจะสิไปเพ้อเว้อไปเวจะได้
ร้อยหนึ่งแหละ น้องคล้องหันเลยยังบ่รักหรอก
เวลาเขาไปแต่ละเทื่อหั้นนบไหว้นำผู้เทื่อบ่ว่าหั้น
โอ้ยนัดเอ้ยมึงสิเว้าซะเด้ลูกเอ้ยเพิ่งเทียนกูน่ะเพิ่งเทียนกันนะบ่นั่นน่ะกูบอกมึงบ่ฟังว่าซั่นน่ะ
เออ
เรื่องใจพ่อแม่น่ะสิบอกเจ้าซะบ่นะว่าบ่นบบ่ไหวอะ
มันไก่เป็นโตบ่ลูกเทื่อ
ก็บอกก็บอกมันกูถึงกูแน่เอาแตบา ถ้ามันจะเห็นมันจะก็ว่าควันที่เขาบอกอย่างมันจะจ้างก็ค่อยดีไป
บ่
จานหัวควันนะวะ
ไปแต่ว่า
เออว่าเฮ็ดเฮ็ด
อืม
ไปเลยบ่แต่แท้เลยความเป็นห่วงแล้วเฮ็ดไปเลยบ่ว่าฮะ
เฮ็ดไปเลยนะก็ เออก็เฮ็ดไปเลยเราก็บอกแหละ เอ
เจ้าน้องเขาก็มาแม่สิให้ของเฮือนของแห้งอยู่นี่แห้งต่างเฮือนแล้วแน่
อ มันจะมาจะได้รักเฮือนรักเฮือนมันฟังอยู่นะมันมาก็อยู่ที่ อยู่เฮือนมันนี่นะที่เฮือนมันปวนหักพุ่นน่ะ
ก็โอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แหละ
เออ
บอกกอดพ่อจังหน่อยแล้วให้ได้
น้ำตาล จะสิหายบ่หายจนน้ำตาออกอีกแล้วฮะ
บ่ให้ดอก
ขี้มูกไหลแหละหายเว้ยแหละคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย
มันบ่
พากันหายเว้ยแหละเฮ็ดเว้าหลายๆสิหายไปกว่านี้
ใจใจใจไปใจมันเนาะอ้าวโอเคโอเคสบายดีอยู่ดีไม่แห้งเอ้ยเออ
จะได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามพวกเราพี่น้อง สบายดี